ครับสวัสดีครับ นี่จะเป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ บันไดหินนะครับ ก็ที่ บ่อตกปลานะครับ วี ไอ พี เก้าเก้า บ่อวินนะครับอมตะซิตี้นะครับ ก็ มาอัปเดตนะครับความคืบหน้านะครับ ในแต่ละวันนะครับ ก็วันนี้ก็ มาอัปเดตนะครับ วันที่สามสิบเดือนสี่หกแปดนะครับ ก็ สิ้นเดือนเมษายนนะครับ วันนี้ ก็ดูความคืบหน้านะครับ ในแต่ละวันนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างหนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์แปดสามศูนย์ศูนย์ห้าแปดห้าหนึ่งห้านะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ การันตีเรื่องความแข็งแรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำบันไดนะครับ ก็บันไดจะขึ้นลงสองฝั่งนะครับ ครับ ก็จะใส่น้ำนะครับ ก็เต็มขอบหินนะครับ แต่ก็ทางเจ้าของก็ทำบันไดเผื่อไว้ครับ ไว้ขึ้นลงนะครับ นี่นะครับนะครับ ครับก็มาอัปเดตนะครับ ให้ดูนะเพื่อเป็นไอเดียนะครับในการ ทำกำแพงหินกันดินนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกแนวทางหนึ่งนะครับ การันตีนะครับ เรื่องความแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับอยากได้ช่างฝีมือดีๆนะครับ ไปทำงานให้กับท่านก็ติดต่อทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์แปดสาม ศูนย์ศูนย์ห้า แปดห้าหนึ่งห้า นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆจนกว่างานจะเสร็จนะครับ สวัสดีครับ